เวลาพักเที่ยงคนอื่นเขาพาวมาหาเฮ็ดกินกินข้าว ส่วนเฮานะบ่ พาวมาแกะพัสดุ มื้อนี้ก็ไปได้เกิบมาอีกแล้วจ้า ที่เห็นมีแต่เกิบกองอยู่นี่ก็คือมีแต่ของเฮาผู้เดียวเนาะ เห็นในนี้ว่าหลายแล้ว อยู่ในห้องหลายคักกว่านี้อีก พอดีไปเห็นเกิบในแอปคูปังราคามันถูก มื้อนี้เฮาก็เลยไปจัดมาสามคู่เนาะ อันนี้ก็สิเป็นบูทสั้นสีดำ ราคาก็ 8,000 กว่าวอน เป็นเงินไทยก็ประมาณ 200 กว่าบาทเนาะ พอได้มาแล้วเฮาก็สิมาลองแบบนี้แหละ ยิ้มเปื่อยๆ ซั่นตั๊ว ถูกใจ เฮาต้องมีทุกคอลเลกชันเนาะ เพราะว่าราคามันถูก ถ้าเกิดราคาแพงก็คือสิบ่ได้ซื้อดอกเนาะทุกคน มาเบิ่งคู่ที่สองของเฮากันเนาะว่ามันสิเป็นแบบใด เพราะว่าเฮาสั่งไปสามคู่ แต่หาก็มาฮอดสองคู่ อีกคู่หนึ่งก็คือสิเป็นรอบแลง นี่ อันนี้คือบูทยาวสีครีม บูทแบบนี้คือยังบ่เคยมีเนาะ ถ้าเกิดมีแล้วเฮาก็สิบ่ซื้อซ้ำ เพราะว่าซื้อซ้ำบ่ได้ เดี๋ยวมีคนจ่ม <laughs> ขาสั้นๆ แต่ว่าอยากใส่บูทยาว มื้อนั้นแฮ่งเห็นเขาพากันโพสต์กันแบบเป็นกระแสเลยว่า เตือนสาวไทยในเกาหลีเด้อ ผู้ใดที่มักนุ่งสั้นและใส่บูทยาว ระวังสิเป็นหมอลำซิ่งเด้อนางเด้อ เด้อเขาว่า แต่เฮาก็บ่ได้สนเนาะว่าใส่แล้วสิเป็นหมอลำซิ่งหรือว่าสิเป็นเกาหลี เพราะหน้าเฮาบ่เกาหลี สิใส่หยังเข้าไปมันก็บ่เป็นเกาหลีดอกเนาะทุกคน อันนี้ก็สิเป็นรอบแลงแล้วเนาะ คู่ที่สามของเฮาก็ได้มาฮอดแล้ว เฮาก็สิมาทำการใส่อีกคือเก่านั่นล่ะทุกคน ว่าแล้วก็บ่เข้าใจเจ้าของเนาะ เป็นหยังเฮามีแค่สองแข้งสองขา เกิบเฮาคือจั่งมีหลายคู่แท้ พอได้เกิบแล้วบัดนี้ก็สิได้ไปหาซื้อเสื้อผ้าที่สิมาใส่ให้มันแมทกันอีกเด้บัดนี้ ได้เกิบแล้วก็ยังเสื้อผ้า พอได้เสื้อผ้าแล้วก็ยังเกิบ ประหยัดแทบตาย แต่สิมาล้มละลายเพราะเกิบกับเสื้อผ้านี่แหละเนาะ ว่าแล้วก็คิดพ้อเป็นมื้อเมือ เฮ็ดใดเฮาจั่งสิขนเมือเบิดหึ ทั้งเกิบทั้งเสื้อผ้า โพดว่าหลายคัก